เชื้อ บี ที นี่กำจัดหนอน หนอนที่เกิดจากผีเสื้อกลางคืนทุกชนิดนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จเราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่า แค่นี้ครับเสร็จแล้วก็ทำลายตัวอ่อน เราใช้ที่ ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้ผู้บริโภค และก็สัตว์เลี้ยงสำหรับขั้นตอนการทำคือ
สวัสดีครับ ท็อปครับจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ วันนี้จะพามาดูขั้นตอนการขยายเชื้อ บี ที นะครับจากพี่นิติเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ ครับผมนิติดวงวันทองครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการขยายเชื้อ บี ที
ครับพี่เชื้อ บี ที นี้คืออะไรครับ
เชื้อ บี ที นี่เป็น จุลินทรีย์อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีผลต่อระบบการ ย่อยอาหารของหนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับหนอนที่เกิดจากผีเสื้อกลางคืนนะครับเราก็เลยหยิบเอาตัวนี้มาใช้ประโยชน์ในวงการเกษตรที่เป็นเกษตรอินทรีย์
ประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างนะครับ
ประโยชน์ของ เชื้อ บี ที นี่กำจัดหนอน หนอนที่เกิดจากผีเสื้อกลางคืนทุกชนิดนะครับ อุปกรณ์การทำก็ไม่ยากครับอ่าปกติเนี่ยมันจะมีอาหารที่เลี้ยง บี ที เนี่ยมันจะเป็นน้ำเต้าหู้ผสมกับน้ำตาลทรายแดงแล้วก็เราก็ต้มให้เดือดครับ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเอาตัวที่ง่ายกว่าคือเป็นเราใช้เป็นนมถั่วเหลืองแบบ พร้อมดื่ม ตัวนี้ใช้ได้เลยครับเพราะมีส่วนผสมของน้ำตาลด้วย น้ำเต้าหู้ด้วย ขวดพลาสติก แล้วก็หัวเชื้อ บี ที ครับ สำหรับขั้นตอนการทำคือเอานมถั่วเหลืองเนี่ยใส่ขวดให้เรียบร้อยเลย นมถั่วเหลืองนี่เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็นนมถั่วเหลือง คือเราต้องคำนวณปริมาณการใช้ของเราด้วยว่าครั้งหนึ่งเราใช้หมดเยอะไหม คือมันไม่ไม่จำเป็นต้องทำเยอะครับคือการ เลี้ยงเชื้อเนี่ยเราจะเลี้ยง เลี้ยงได้ตลอด
ถ้าอย่างเราไม่ใช้นมถั่วเหลืองเราใช้เป็นน้ำเต้าหู้ต้มธรรมดามันใช้ได้ไหมครับพี่
น้ำเต้าหู้ต้มนี่ต้องผสมน้ำตาลทรายแดงนะครับ คือน้ำเต้าหู้ต้มถ้าปริมาณ สี่จุดห้า ลิตร ตามเกณฑ์ปกติแล้วเนี่ย เราจะใช้ไอ้ น้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโล แล้วก็ ต้มแล้วก็ปล่อยให้ต้องทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ ถึงจะใช้ได้ไอ้มันก็เลยถือว่าเป็นการที่มันต้องเสียเวลา เสียเวลารอแต่ตัวนี้คือที่ทำมาแล้วใช้ได้ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ครับเพื่อความสะดวก
ก็คือหาซื้อได้ง่ายด้วยประมาณนี้ครับ
ได้ง่ายครับ ใช้ไม่หมดแล้วก็ เอาไว้เลี้ยงต่อไปได้ครับ นี่คือนมถั่วเหลือง หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้ว เราต้องใส่หัวเชื้อ บี ที ลงไปครับ ก็ โดยปกติแล้วเนี่ย หัวเชื้อ บี ที เนี่ย ถ้า เราทำ สี่จุดห้า ลิตร เราจะใช้หนึ่งซองคือร้อยกรัม แต่ถ้าเป็น ขวดเล็ก เราก็จะใส่ประมาณ หนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ หรือกับปริมาณเอาครับ เมื่อเราใส่เสร็จเราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่า แค่นี้ครับเสร็จ เราก็รอเวลาอายุการหมักการเลี้ยงเชื้อ เวลาที่พร้อมจะใช้งานเนี่ยคือใช้เวลาแค่สามวันนะครับ เราจะเก็บไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดีแล้วก็มันมาเปิดฝาเช้าเย็นนะครับ ตัว จุลินทรีย์ที่เราหมักเนี่ย คือเชื้อ บี ที เนี่ยมันจะเกิด แก๊สจำนวนมากอาจจะทำให้ขวดแตกได้นะครับเราต้องเราต้องคอยมาเปิดระบายแก๊สออก ถ้าเวลาผ่านไปอีกสามวันเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ได้เลยโดยก่อนใช้เนี่ยเราต้องเขย่าครับ เขย่าให้เข้ากันนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมมีตัวอย่าง ที่ ลักษณะที่หมักแล้วนะครับ เขาจะรวมกันเป็นก้อนนะครับคล้ายๆกับเต้าหู้ ก่อนใช้เนี่ยเราเขย่าให้เข้ากัน เป็นน้ำเดียวกัน ให้เข้ากันให้ดีที่สุดครับ นี่ครับคือเขย่าให้เป็นเหมือนตัวตัวเริ่มต้นแต่จะสีสีจะค้ำค้ำกว่าหน่อยนึง อัตราการใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดมีหนอนระบาดมาก ก็ใช้ในอัตราส่วน ห้าสิบซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แต่ถ้าโดยทั่วไปไม่มีไม่ค่อยมีการระบาดคือเราป้องกันและ แล้วก็ทำลายตัวอ่อน เราใช้ที่ ยี่สิบซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แค่นั้นพอครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ในการเราเราเราหมักแล้วเราได้แล้วเชื้อ บี ที ที่เรานำออกไปใช้เนี่ย คือวิธีที่ง่ายที่สุดคือ เราเอาออกไปเท่าไหร่ เราเติมนมถั่วถั่วเหลืองเนี่ยลงไปให้เท่าเดิมครับแล้วอาทิตย์หน้าคือเราเราเวลาเราไปพ่นเราก็พ่นห่างกันเจ็ดวันนะ เราก็มาเติมไว้ให้มันเท่าเดิมอาทิตย์หน้าเราก็ใช้ไปอีก แล้วเราก็เติมใหม่
แล้วเราต้องเติมเชื้อ บี ที ไปด้วยไหมครับ
ไม่ต้องครับคือเราขยายต่อได้เลย
ก็คือใช้แค่นมถั่วเหลืองอย่างเดียว
ครับ ในการใช้เชื้อ บี ที ที่จะไปฉีดพ่นในสวนผักสวนผลไม้เนี่ยนะครับเราควรใช้ใน เวลาคือช่วงเย็นนะครับห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นเพราะเชื้อตัวนี้เนี่ย จะอ่อนแอเมื่อโดนแสงแดดครับโดนแสงแดดทำลายได้ ควรเป็นช่วงเวลาเย็นเย็นแล้วก็มีความชื้นที่เหมาะสม มีฝนตกบ่อยเนี่ยเราควรจะใช้สารจับใบด้วยนะครับ อยากฝากไว้สำหรับเกษตรกรที่ อยากจะลดสารเคมีนะครับ คือตัวนี้เราสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราจะจะใช้เคมีเนี่ย ไม่นานก็ดื้อยาครับผมผมเคยผ่านมาแล้วแล้วก็ ตัวนี้ ประหยัดต้นทุน เราสามารถทำได้เอง แล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้ ผู้บริโภค แล้วก็สัตว์เลี้ยงสิ่งแวดล้อม ไม่เป็นพิษครับตัวนี้ครับ ลองลองซื้อมาแล้วก็ทดลองทำใช้ดู
ได้ผลแน่นอน
ได้ผลแน่นอนครับผม รับประกันเรามีสวนเราทำเองครับสวนเราจะเปลี่ยนเป็นอินทรีย์หมด
คัด